หลุดอยู่แล้วหลุดอยู่แล้ว
ตัวบักใหญ่เลยอ้ายนั่นเองหลุดอีหลี มันอยู่ใจล่ะ พี่น้อง จับได้ตัวบักใหญ่นะมันมือหนึ่งค่ะโทรศัพท์เนาะเท้าเอาแม่ ตัวบักใหญ่ จับไป ฮะ พี่จับดีด พี่น้อง ตัวใหญ่เด้นี่เบิ่งไหนนี่ส่งตัวน้อยซื้อ ตัวใหญ่ เขาหันก็เห็นบุญอยู่นี่อยู่ เขาหันกวนมาแล้วมันขึ้นมา ขึ้นน้ำขี้ตมนะ หมักในขี้ตมแม่ปลาคอยใหญ่ไหม ตัวบักใหญ่ มันขึ้นมาแล้วมันหมักในขี้ตมน่ะน้ำขังๆใช่ นั่นดี ปลาดุก <laughs> จับปลาปลาไข่เจียงพี่น้องเอ้ยปลาดุกไข่ ย่านพนน่ะอยู่ในไหนพนน่ะ ดีไปแล้ว เอา ไปแล้ว ฮะ ไม่ได้ซ้ำ เข้าไปในพงนี่เลย เดเดมันขึ้นมาพี่เพีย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  เพีย เห็นละ มันขึ้นมาเพีย เห็นละนี่เดนี่เด อือ โอ้ย เอายากแถมมึงเดนี่เดเห็นแตะหางเนี่ยนะ ปลาเคาะ โอ้ย ไปจับปลายังก็จับยากแท้ ตัวน้อยๆนี่ก็ได้ <laughs> เอาตัวใหญ่จับมาอยู่เพราะนั่นแล้วเอาแห เอาแหดัก วาดไหล ให้มันขึ้นมาทางพี่แต่ขึ้นมาน้ำร่องน้ำแต่ขึ้นมาพี่ แล้วก็เอาหลอดดักไว้ เอาค่ะหาอยู่ทางพี่ เอาเหวานทางนั้น ปกติน้ำก็เหลือฮอดสงกรานต์พุ่นล่ะพี่น้องปีนี้ฝนบ่ดี ฮะ ฝนบ่ดีน้ำก็เลยเบิดเร็ว เลย ว่าหันน่ะอยู่นี่ดินะ เคยเห็นมันลอยอยู่นี่ไหมปลาคอไหม ฮะ ไม่ใส่ละฮะ เห็นโตอยู่ดิ หมุนแล้วแล้วนะ
ปลาที่นี่ก็มี
ฮะ
มาเรียกปลาอยู่
ก็ได้ไปขอใหญ่อยู่นี่ดิล่ะ
ตัวนี้ก็มี
โอ้ยนี่ดิอ่ะ
อ้าวมันคือบ่อยู่ที่หนูบ่กิน
นั่นน่ะเท้ามาแม่ ไปจับบ่ได้เด้ข้างซ้ายซ้ำ
เป็นถูกเนี่ย
ดีปลาดุก
ลูกคอ
ดีเดี๋ยวอยู่ข้างอ่ะ อู้อู้ อู้ ดี
ไปมันก็พอ
ปลาเคาะปลาเคาะ
แดงถึงขางน้อยตัวน้อยไปติ นี่เป็นมืออึมครึมแท้วะ
เออถ่ายแล้วเป็นกันละมันหอดแก้มแล้ว
เต้
เออ ทายเพียงคน
โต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 
นั่นเจ้าใส่ก็ทายคน
โอ้ปลาคอใหญ่แล้วนั่นน่ะ ปลาคอใหญ่ก็ถือโอ้
ลากขึ้นไปอีกเขา
จับปลาพี่น้อง
เออ
ปลาเข็งหลายเนาะปลาเข็งตัวใหญ่อยู่
ปลาเข็งอ่ะตอนนั้นต้มอ่ะเทลงหลายหลายนี่ปลาเข็งปลาคอหน่อย มันบ่ของ
นกหลายนกหลาย
นกมันลงกินมั้ง
ปลาคอน้อยปลาเข็งอ่ะเรา
เห็นแต่ห้อยนกเห็นปะ
อืม
เห็นไหม
ใครโดนมันเหลีย
เทลงเทละเป็นถังเป็นโกคูเนาะเนี่ย เราจะต้มได้เราเทลง
อืม
เราบ่กินแล้วเขาก็เอา แต่ว่าบ่ต้องเอามาเขาบ่กิน เทลง
ปลาเข็งเขาว่าปวดเหรอ ปวดอ่ะ ตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยวเบิดเนาะ
นกที่มากิน ขอดแล้ว มาจากแหลกให้บึมบึมอยู่เนาะ
แล่นขึ้นไปทางพุ่นแล้ว
อืม
มากี่โตมันนั้นเอาบ่ได้ปลาดุก ทำให้
ปลาดุกก็มี
ปลาดุกบ่ค่อยได้เลยจ้ะได้แต่ปลาคอ
บ่อนปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มอยู่พุ่นน่ะบ่อนหลาย
ไม่ได้สาเนาะของ ที่มีจ่ายด้วย <laughs> ไม่ได้เสียไม่ได้สูบน้ำ เอาไหลไปแค่น้อยๆติเถอะ เอาไป เอา
อืมโลนออกแล้ว
ห่อนแกงขึ้นน้ำมันสม กินกาแฟให้แซ่บ
ปิ้งกับตำมะฮุ่งไปเขียงปิ้งไปเขียงกับตำมะฮุ่ง
ตำหุ่งเผ็ดๆติ
อืม
แซ่บ
ก็ทิพย์อยู่
แถมบ่ลมปานใดซ้ำมันเอาง่ายอยู่ที่ไหน
อืม
บ่ลมซ้ำ
อาส่วนมากมันมีแต่ปลาเข็งติหลายบ่อน
มันเข้าลมแล้วเนาะ ไหลไป
ดูแลก็ไปทิ้งเขา ว่าบ่ทันได้
ปลาดุกเอาบ่ได้
มันบ่ถึกด่างมันบ่ถึกแหติ
หมด
ปลาดุกเอาบ่ได้ไง
โอ้
โอ้ยจับบ่ได้เนาะอันน้ำไหลอ่ะ
เห็นบ่
ปักกินพอ
มาลมแล้ว
เห็นก็ย่านลงแล้วขึ้นบ่ได้
ก็แม่นน่ะแขนแขนขาบ่ดีเนาะ
อยากมาอยู่แต่ลงเราก็ขึ้นได้ปะล่ะคันว่าลงที่ตมนั่นน่ะ
อืม
ไอ้ทกขาไปได้เพราะคะแนนอยู่ขาแล้วบ่ค่อยดีเลย เลยบ่ส่วนน้ำนี่ดิ
มันบุญเพิ่นหาคนบ่ให้ประกาศเอาแล้วเลยเนี่ย
จักแล้วว่าหาก็บ่ดีสิบ่ได้นั่น
เปิดอันนี้อยู่เด้อ เปิดโทรศัพท์อยู่เด้อ เอา
โอ้
เอาปืนคนละที
อะไรล่ะ
โอ้ได้หลายแท้บ่
นี่มีแต่ประคอ
เอา
ผักสิประมาณเนาะ
ดึง เอาไม้ออกน้ำนั่นไม้ของไม้
อันพากันแล่นมาทางไหนาติ
เออ
มันมีทางฮอดเพอยู่ติ
ฮอดที่เนี่ยลงท้อง้นั่นน่ะ
โอ ย
นี่มองอยู่
ก็แล่นไปทางพ้นคือว่ามีทางคนเที่ยวปานไหนหนอ
ลงให้น้า
เห็นอยู่
แล่นมาหันหมาสองตัวเนี่ยเต้นเอาเต้นยองเอามาเต้นมา
เพชรน่ะ
ขอกิน
แล้วท่านน่ะ
ขอกินหิว แลนรัดเคยได้กิน
หมาเหมือนอานะ
เอ้ อาต้นนี้ติต้นไม้อันนั้นน่ะยางนาแล้วน่ะ
ค่ะ
อืม
จักหน่อยก็ใหญ่ด้วยน่ะ โอ้คือดีแท้
นี่นะแซ่บๆนี่นะ
แต่
กินไหม ไม่น้อยดอกหวาน
สิดามีติ
ไม่น้อยดอกมันหวาน โอ้ยถึงตัวนี้ก็ได้
โอ้ต้นมะพร้าวจักปีหน้าก็ได้กินหน่วยแล้ว
ไอ้ มันเป็นดอกเลยอัน
พร้าวอ่ะ
กระลอกว่ะ ดอกมันนะ
โอ้
กระลอกเจาะ โอ้ย ไปไป เอาให้ดอกขึ้น โอ้ย
จะมีอีกว่าปลาคอยแง่
อืม
นี่มันบ่อนนี่นี่บ่เห็นเอาเห็นบ่เอาขึ้นมาหั่นคือบ่มีปลาคอใหญ่ มีตัวพอทับซ้ำนั่นนึง
บ่บ่
พุ่นน่ะไปแล้วพุ่นยุ่ยๆไปแล้วพุ่น
เออ
พอเราฝังอยู่มั้ง
น้ำมันขอนกันแล้วแห่ลากเอา
ใส่เหรียญ
ช่างเหลือนกเถอะเนาะปลาก็ได้
นี่ มันบ่อนลมเนาะมันชอบลมเนาะ
โอ้
เมื่อกี้ลงยางได้อย่างนั้น
บางนี่นี่หม่องลมก็มูน่ะ
บ่ใส่หอนบุด
ใส่บุญไงนั่น
มันโคกขายยาก
ย่างง่ายเก็บค่ะ
บอกเลย
ชอบมันลุยตรงนี้เนาะ
นะ เอาเอาแล้วโอ้โอ้ออกแล้ว
ไปอ่ะ
ปลาเคาะออกแล้ว
เออ เอาหนีเลยปะ
ใช่ไหมเนี่ย
ไหนน่ะ
เอ๊ะ
ที่ไหน
ได้บ่ได้บ่ เข้าผาแล้ว <laughs> ตื่นตื่นเอากันเลย
เต็มนะใส่แม่
ไปแล้วเข้าไปเลย ออกนอกผาแล้ว
เข้าไหมเขา
เอาไปไป ใส่
เห็นไหม
สุรูอยู่นั่นน่ะ
ยกเอาเลย
พี่พี่มันมาพี่แล้วลงมาพี่แล้ว
ยกแขนขึ้นมาเลย วิ่งเนี่ย
เพี่แล้วนะพี่แล้วขมิ้นมีวิ่งส่วนบึบได้อันนี้วิ่งก็มีปล่อยไปหัน
ไปใส่
เออเพียตัวเพีย ไฟจดจดบางไงแม่นตัวคอยไงติดทั้งเนี่ย
หมด ที่ก็ได้ เอาไปเรื่อยเอาไปเรียกแม่ครับ
โอ้เห็นมั้ยเถอะเห็นไป
มันค่อยแบบ
จับปลาทำบ่ใครได้อีกคนนะ
โอ้ยจับบ่ได้เลี้ยงจับปลาเนี่ยบ่ได้ที่สุดในโลกเลยจับปลาบ่กิน ยิงก็มีถุงมือย่างบ่ได้นี่ถุงมือก็พอจับไปได้เงาเงาเศร้าๆไป
อ้าวเป็นรูด ดี
เขาได้ผ่านนะ
ยุ่งเสีย โอ้ย สุกกับเฮีย อืม มันจะน้ำตาลองทางแดงเถอะ
เออ อืม เออ
โอ้
โอ้บักไงเลย
อยู่ข้างนอก
อืมน่ามันนะ
อยู่แค่นั้นน่ะ
ได้ป่ะ
อยู่แค่นั้นน่ะเท่า
นี่ <laughs> ปิ่นหาเวิร์มันอยู่นอกอยู่ไหน
ฮะ
<laughs>
ตาย
โอ้ปลาขอตัวกำลังงาม จงไว้โดนกันนี่สิจ้อย
อืม
มันบ่ได้กินเหี้ยแล้วมีอาหารกิน ปลาซิวก็บ่มีปีเนี่ยปลาซิวเขามีปลาโตอ่ะ เนี่ยไปเห็นปลาซิวที่เห็นปะเนี่ย หอยก็บ่มี
กุ้งมีอยู่ในนี่เด่นน่ะ
กุ้งมีติ
เออนี่เด้ตัวแบบนี้ แต่บ่หลายดอกมันนกหลาย
โอ้โหโห
นกหลาย กุ้งแซ่บด้วยดอกก็จะมี
พุ่นน่ะมีมันสิตัวใหญ่นี่นะพุ่นมันน้ำคุณ
เล่าขึ้นรถเถาะ
โอ้
โอ้เผ็ดตัวนี้ขา อืมปลาเข็งอ่ะ
เหยียบปลาอยู่ที่บ้านน่ะ ออกไปแล้ว ปลาไหลอยู่นะ
อืมปลายังเหลือหลายเลย
มากับพ่อยเพชรมันคือบ่หมานกันวะ ยังเสียกูไปให้เรา มาจับอยู่ ก็เลยเอาอย่างเนาะ
ตอนมาน่ะมันทันบกหลายติ
เดี๋ยวให้เอาผักบุ้งขึ้นมาดิ
ไปเก่ง
โอ้
ได้บ่เนาะ
จังได๋เขาว่าน้ำคือ ลาคือมาบังใดๆนี่เด้อแม่นเด้ น้ำมาบกเร็วแท้ซั่นน่ะ
ดีคนลอกผักบุ้งขึ้นดิ
สีเสน่ห์นะ
ยังน่ะ
ปลา
ไม่เอาน่ะ
หัวปลาคอ <laughs> จึ๊บ
โอ้มันอยู่ที่เดียว
เออมันขึ้นมาอยู่
ตัวนึง
โอ้ไหล
ปลาเข็ง เออ มึงมาขัก ได้ละ เออ
โอ้เนี่ย เดี๋ยวลงไป
เอาได้บ่เนาะมันสิออกบ่
โอ้
ไม่ได้จับดอกปลาแน่นอน
โอ้
ไปแล้ว
โอ้ปลาคอเหลือหลายอยู่นี่เนาะปลาคอเหลือหลายอยู่
นี่เหยียบปลาเหยียบปลาเพ่
ปลาหยังปลาคอ
นางเขาก็หลายไปกัน
พวกเราพวกเราแล่นขึ้นรวยๆอยู่ปลาดุกนี่นั่นน่ะ ปลาดุกปลาข้อ นี่ก็ปลาเขารอบ ไอ้ยาโลด
เขาอยู่ที่ในพ่อเขานี้
เออ ปุ่น
ทั้งหมดจากอันนี้นาทีแล้ว อันนี้ยาวเขาติลงแล้วนี่
ตัดดอกก็ติยมัน
บอกเขาลงเลย
เจ้
ลงยูทูบ ยูทูบของไอ้คลิปยาว
เสียง
ทางไหนอ่ะ ต้องหันน่ะ
จักเสียง
ทางไหนบ่ เด็ก ไปเสียงเกิด
อืม อืมคือปลาดุกเถอะปลาหยัง ปลาฉิง
ไปเสียง เด็กไปเสียงฮะ
เขียงตัวตุ้งเติบแล้ว ตัวใดตัวน้อยก็ลงในสากันนะ
เป็นไงเจ้
ไอ้ตัวน้อยคัดลงสานะ ตัวว่าตรงก็ไปกินเถอะนะถ้าสาปล่อยไว้จังซี่อยู่ บ่โซสิไปสูบไปสาง่าย เด้อ
เป็นไง ลากขึ้นบ่เถอะ
อันนี้บอกม่วงตัวนี้คือเป็นไว้ดกเลยว่ะเนี่ยตัวนี้คือดกเนี่ยต้นเนี่ย
แต่
ตัวนี้
โอ้ ล้นหมด
อยู่นาว่ามีหน่วยเลยมี
โดคักยังไงล้นหมดเลย
หัวควายกินตะตำอ่ะอันนั้นบอกม่วงอันนั้นนั่นแม่น่ะม่วงก็โดนบุ่มมันน่ะต้นเนี่ย
สูงสูงนะ
เออ เดี๋ยวมันคือเป็นหน่วยมันม้น
เออ ไปถึง ที่ม่วงอย่างนี้
อันนี้เป็นหน่วยยาวน่ะหน่วยยาว
ไม่ลงปุ่มละ
อันนี้จะเป็นมหาชนกบุ่นน่ะตัวนี้ต้นยาว ต้นน้อย
ถ้าคุณ เอามารุ่นบ้างมันนะถือว่า
โอ้ โอ้ โอ้ผลปลาดุกกับเออปลาดุกมันขึ้นเลยโอ้ดังห้างนี่ว่ะ เพราะปลาดุกมันแล่นลงหันได้
เออเออ้
โอ
<laughs> โอ้
ดังห้าง
ออกเมืองหลาย
แหห้างมันก็เลยออกไป
ออกเมืองหลาย
ได้ไม้ไปเข็งใหญ่แล้วนั่นน่ะ ขาวพูยูเลยตัวนั้น สิบเก้าแม่นบ่
เออก็ทำสิเดี๋ยวนี้สิ ต้องไล่วันนี้นะไม่เห็นนะ
มูแต่ตัวค้ามันถึงตัวใหญ่ ตัวน้อยมันหลุดออกไปเลย
ค่ะ
โอ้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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออเออ เห็นไง อันนี้มันย้ำออก ออกข้างหัว รอดหลายเลย
อืมมันรอดหลาย
โอ้ โอเค
มันน่ะตัวนั้นอยู่ข้างกับคู่
เอ๊ะ จะบอกไง อืม นี่เติบเดียวนะ
พูดเนาะ
บ่ได้ จับหัวนี่เห็นไหม หัวแหนะ
นี่เขาในรอบแล้วเขารอบ
เนี่ยตัวนึง
โอ้ย
มันอยู่นอกอยู่ไหนนั่นน่ะ
นี่ก็ได้ที่ว่าเป็น
เอออยู่นอกนั่น
ต้องไฟปิ้งกับต้องหุ้ง
อืมท่านได้เคยเนี่ย
ว้ายเพราะท่านเขิงกับปลามัน
หนาวนะ
แต่เพื่อนไม่มาไม่มา
อืม
ใครได้มา มาผู้เดียวจะบุ
เห็นป่ะ
สุดเอากัน
เฮ็ดจั่งใดนกค่อยสิบ่กิน
นี่น่ะนกหลายหลายนี่น่ะ
สอน สอน
นกมันหลายซั่นดอกไม่ได้เขาสิ
เออ
ย่าง
เดี๋ยวไปถึงมา ดูทำ
พูดน่ะ
โอ้ย
มานกอ่ะ
พูดล่ะ แต่นกขี่นกกะย่างนกกะ
จับสื่อครั้งละเถอะ
นางนกกระสา
จับแบบนี้มั้ย แต่ว่าเบิ่งซุมือแล้ว
โอ้ยต้องมาแหละเพราะว่าปลามันหลายแล้ว
เราไม่ได้มาถึงนี่ดิ
โอ้ย
มาป่นมาแก้วก็ได้เด้ปลา สอนดึงพัดทะแยงสอน
ถ้าว่าลมถ้าได้เอายากนะเห็นบ่
อืมอืม
โอ้ยดู
เพราะว่านางเขารอบมันอยู่ปากรอบมาหั่น
ดูให้จับตรงนี้ดู
ต้นรอบก็สิถือหลายตัวอยู่
ถึงแล้วแล่นเข้ามาหั่นน่ะด้วยด้วย
ว่าเหยียบตะคอยให้
อ่ะตัวใหญ่ก็บ่เห็นว่าปลาพอใหญ่คือจังเห็นเลยบัดนี้คือบ่ถึกแหน
มันคือคือตก
มันหมุนตมนี้กลางนี่เนาะ
มันล้มเลย
ปวดมือไปเก่งปัก
เงี้ย
ปลาเค็งปักกะนั่นเด้อแม่รอปลาเค็งปัก
ปวดมือ
นั่นแหละแต่คนหรอกว่า
แล้วเป็นเบาหวานเกิด
บ่ ว่าบ่เป็นล่ะ
มา มา
อ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ยังบ่ตรง
หมาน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  หาปลาธรรมชาติ วิถีชีวิตชาวชนบท ทางนี้เป็นปลาคอไงหมานด้วยจ้าอีกถุงหนึ่ง
ผักบุ้งนี่เด้ก็มาเก็บกับตำบักหุ่งน่ะมันเป็นตะเก็บกินเด้อน่ะ
น้ำมันขอดคลองอยู่นะ
พวกกิน
เลยพากันมาเอา